เฮ้ยพวกเราเคยสงสัยไหมว่าทำไมทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง โครงการแจกกลายเป็นไม้ตายที่นักการเมืองเอามาล่อเราตลอด ประเทศไทยกำลังติดกับดักที่หลายประเทศเคยพังมาแล้วครับ นักเศรษฐศาสตร์ระดับโลกเขาเตือนไว้เลยนะว่า ประเทศที่แก้ปัญหาด้วยการแจกเงินซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่ยอมแก้โครงสร้างจริง ๆ สุดท้ายประเทศนั้นจะไม่โต สื่อต่างประเทศอย่าง Bloomberg Economics หรือ East Asian Forum เขามองตาปริบๆเลยหลังเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบสาม เขาตั้งคำถามว่าเศรษฐกิจไทยจะไปทางไหน เพราะบ้านเราเน้นแต่มาตรการอุดรูรั่วชั่วคราว แจกเงินกระตุ้นการใช้จ่ายเพื่อดัน GDP ระยะสั้น แต่มันไม่ได้ทำให้คนไทยเก่งขึ้น ไม่เพิ่มทักษะแรงงาน และไม่ดึงดูดการลงทุนระยะยาวเลย เงินที่แจกมาสุดท้ายก็เอาไปใช้หนี้ ไม่ได้สร้างเศรษฐกิจใหม่ ถามจริง เราจะดีใจกับเงินชั่วคราวแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน ธุรกิจการเมืองลงทุนไปแล้วก็ต้องถอนทุนคืน นักการเมืองจ่ายเงินซื้อเสียง เข้าสภาคอร์รัปชัน ลองคิดแบบมีสติสิครับ ในมุมนักวิเคราะห์ การซื้อเสียงมันไม่ใช่การให้เปล่า แต่มันคือการลงทุน เมื่อเขาเสียเงินมหาศาลเพื่อให้ได้คะแนนมา มีหรือที่เขาจะไม่เข้ามาถอนทุนคืน
ฝากตัวรับใช้นาย เป่าหัวผู้ขวางทางเดินนาย ส่งไปสู่ความตาย ชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ
นี่คือเหตุผลที่การเมืองไทยสลัดภาพคอร์รัปชันไม่หลุดเสียที ข้อมูลส่วนนี้เป็นการวิเคราะห์เพิ่มเติมเพื่อเสริมความเข้าใจนะครับ ตามหลักรัฐศาสตร์ การซื้อเสียงทำลายระบบตรวจสอบ
สัญญาพ่อมึงขอโทษนะครับ
เพราะเมื่อผู้มีสิทธิ์เห็นแก่เงินเล็กน้อยในวันเลือกตั้ง เขาก็เสียความชอบธรรมในการด่าทอนนักการเมืองที่เข้ามาโกงกินมหาศาลในภายหลัง มันคือวงจรอุบาทที่ทำให้ประเทศไม่ไปไหนสักที เพราะงบประมาณแทนที่จะไปลงกับสวัสดิการหรือการศึกษา กลับถูกผันไปเป็นค่าคอมมิชชั่นในโปรเจกต์ต่างๆ เพื่อเอาคืนที่จ่ายไปตอนหาเสียง พวกเราก็คงวนลูปเดิมๆ สสทะเลาะกัน ประชาชนจ่ายค่าเทอม พอนักการเมืองพวกนี้เดินเข้าสภาไปได้ แทนที่จะรีบปฏิรูปโครงสร้างอย่างที่นักเศรษฐศาสตร์เตือน ส่วนมากทำอะไรกันครับ ทะเลาะกันเอง ฟ้องกันไปมา แบ่งเค้กเก้าอี้รัฐมนตรีไม่ลงตัว เวลาก็รันไปเรื่อยๆ กินเงินเดือนจากภาษีพวกเราไปวันๆ ประเทศไทยในรอบ สอง ปีที่ผ่านมา เรามีนายกไปแล้วถึง สาม คน มันน่าเบื่อไหมครับ เดี๋ยวก็ลาออกหรือยุบสภาเลือกตั้งใหม่ แล้วก็กลับมาแจกเงิน สารพัดโครงการจะช่วยประชาชน แต่นั่นก็คือเงินของพวกเรา ภาษีของพวกเรานั่นนา อย่าหวังเลยครับก็จะช่วยเราจริงๆ เอาว่าเคยเห็นเขาลงมาเดินถนนหาพวกท่านถึงหน้าบ้าน ก่อนนี้ไหมครับ ก่อนที่จะมีการกำหนดเลือกตั้ง หรือก่อนได้เบอร์ มันจะวนลูปเดิมๆ เหมือนดูหนังเรื่องเดิมซ้ำๆที่จบด้วยความพังของเศรษฐกิจ เพราะเราขาดการปฏิรูปที่หยุดชะงักมานาน ผลิตภาพแรงงานเราต่ำ การลงทุนก็น้อยลงเรื่อยๆ ถ้าเรายังติดกับดักเดิมๆ ประเทศไทยอาจจะไม่ล้มนะครับ แต่มันจะไม่โตไปอีกนานแสนนาน การเมืองหรือนี่มันคือมรดกครอบครัวที่ส่งไม้ต่อกัน ยังกับโอนรถยนต์หรือที่ดิน ที่แสบกว่านั้นคือระบบครอบครัวนิยมในการเมืองไทย จากปู่ส่งต่อสู่พ่อ พ่อส่งต่อสู่ลูก ลามไปยันลูกเขย น้องเมีย อาสะใภ้คือเอาจริงนะ นี่มันการเมืองประเทศหรือธุรกิจกงสี เละเทะไปหมด ระบบที่คัดคนจากนามสกุลมากกว่าฝีมือ มันทำให้คนเก่งๆ รุ่นใหม่ไม่มีที่ยืน เรากำลังส่งต่อความล้มเหลวนี้จากรุ่นสู่รุ่นเหรอ เราโอเคจริง ๆ ใช่ไหม ที่จะเห็นคนกลุ่มเดิมๆ หน้าเดิมๆ บริหารประเทศแบบเดิมๆ โดยใช้เงินฟาดหัวเราตอนเลือกตั้ง แล้วเข้าไปเสวยสุขกันในสภา แล้วคำถามถึงอนาคตพวกเราล่ะ เวียดนาม สิงคโปร์ มาเลยเพื่อนเรารอบตัว แต่อย่างดีหน่อยที่มีเขมรมันค่อย support อันดับท้ายให้ตลอด นักเศรษฐศาสตร์ระดับโลกเขาเตือนให้ไทยตื่นก่อนจะสายเกินไปแล้ว พวกเราล่ะ พร้อมจะตื่นหรือยัง หรือจะรอให้ประเทศนี้เป็นแค่พิพิธภัณฑ์ที่หยุดนิ่ง เพียงเพราะเงินแจกไม่กี่บาทในมือเรา คิดเอาเองครับ ถามว่าแจกมารับไหม รับเลย กล้าแจกกูก็กล้ารับ แต่กูจะเลือกคนที่ใช่ ที่คิดว่าดี และทำเพื่อประเทศจริงเสียที อุปมาอุปไมยปิดท้าย การแจกเงินโดยไม่ปฏิรูปโครงสร้าง ก็เหมือนการฉีดน้ำหวานให้คนไข้ที่กำลังขาดสารอาหาร แม้จะดูมีแรงขึ้นในทันที แต่มันไม่ได้รักษาโรคที่ต้นเหตุ สุดท้ายคนไข้ก็จะซูบผอมและป่วยเรื้อรังต่อไป สวัสดี